เสียงเทศที่หลายคนได้ฟัง บอกว่าพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ถูกขับให้กระเด็นออกจากวัดชนะสงคราม ก็เลยทำให้คนงงกันไปใหญ่ว่าสถานะจริง ๆ ของท่านตอนนี้เป็นยังไงกันแน่
แต่ว่าถ้าดูจากทางฝั่งวัดชนะสงครามเอง ก็มีความชัดเจนออกมาอีกแบบหนึ่งคือมติของพระมหาเถระเป็นการลงภาคทัณฑ์ไม่ใช่การขับไล่
ไม่ใช่การขับไล่
ใช่ เหตุผลหลักที่บอกมาก็คือท่านละเมิดคำสั่งเจ้าคณะซ้ำ
ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่กดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟังไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดประเด็นที่เราจะคุยกันต่อ
เรามาทำความเข้าใจเรื่องสถานะที่เป็นทางการกันก่อนดีกว่าคำว่าภาคทัณฑ์เนี่ยในทางพระวินัยแล้วคือการลงโทษที่เบาที่สุดเลยนะ
เบาสุดเลยเหรอ
ใช่ สำหรับพระที่ประพฤติผิดแต่ยังไม่ร้ายแรงมากคือเหมือนเป็นการตักเตือนควบคุมความประพฤติไปก่อนยังไม่ถึงขั้นตำหนิโทษเป็นเรื่องเป็นราวผู้บังคับบัญชาหรือพระเถระผู้ใหญ่ท่านก็จะกำหนดเวลาไว้โดยทั่วไปก็ปีหนึ่งประมาณนั้น
1 ปี
เพื่อดูพฤติกรรมไปก่อนถ้าดีขึ้นโทษนี้ก็ยกเลิกได้แต่ถ้ายังทำผิดซ้ำอีกก็เพิ่มโทษกันไปตามลำดับ
จุดนี้มันต่างกันชัดเลยนะกับที่พระมหาอุเทนพูดในคลิปเสียงเทศของท่าน ท่านใช้คำที่แบบว่าฟังดูรุนแรงกว่านั้นเยอะ เช่น ถูกขับให้กระเด็นออกจากวัด หรือให้ไปหาเสนาสนะใหม่ในคณะอื่น
ใช่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนโดนลงโทษหนักกว่าแค่ภาคทัณฑ์นี่เป็นปมแรกเลยที่ทำให้คนสับสน
ในคลิปนั้นท่านก็ยังเล่าความรู้สึกตัวเองด้วยว่าเรื่องนี้รุนแรงกับท่านมาก ท่านก็ย้ำว่าที่ผ่านมาท่านพูดตามธรรมและตามกรรมทุกอย่าง
ท่านก็พูดถึงประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือท่านยอมรับว่าการแสดงธรรมแบบที่ท่านใช้บางครั้งที่เรียกว่าบุคลาธิฐานมันก็มีข้อเสียอยู่
บุคลาธิฐานคือยังไงนะ
คือการยกเรื่องหรือพฤติกรรมของคนจริงๆมาพูดประกอบการเทศอาจจะบอกชื่อหรือพูดให้รู้ว่าใคร ท่านก็ยอมรับว่าวิธีนี้มันทำให้คนที่ถูกพูดถึงโกรธไม่พอใจได้ถึงแม้ท่านจะเชื่อว่าสิ่งที่พูดไปมันถูกตามหลักธรรมมีเรื่องจริงรองรับก็ตาม
ท่านก็มองว่าคนที่ศึกษาธรรมะก็น่าจะระงับความโกรธได้ ไม่ควรปล่อยให้มันครอบงำ
ใช่และท่านก็ตั้งข้อสังเกตอีกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากโทสะอคติ
อคติเพราะความไม่ชอบ
ถูกต้องคือความลำเอียงเพราะไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้ว ท่านเชื่อว่ามีคนตั้งแง่กับท่านตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่คณะเก้าวัดชนะสงครามพอมีเรื่องอะไรนิดหน่อยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ทีนี้ลองมาดูสาเหตุเบื้องหลังจากมุมมองอื่นหรือเสียงวิจารณ์อื่นๆบ้างนอกเหนือจากเรื่องหลักที่เป็นทางการคือละเมิดคำสั่งเจ้าคณะซ้ำอันนี้ทางวัดเขายืนยันมา ก็ยังมีเรื่องพฤติกรรมการแสดงออกการพูดจาของท่านที่โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกัน
เขาวิจารณ์ว่ายังไงบ้าง
ก็มีคนมองว่าท่านมีลักษณะยกตนข่มท่าน แสดงอาการเหมือนดูถูก หรือกดข่มเหยียดหยามคนอื่นบ่อยๆ
เรื่องการใช้ภาษาด้วยหรือเปล่า การใช้คำพูด
ใช่เลย ประเด็นการใช้คำที่ถูกมองว่าเสียดสีบ้างเหน็บแนมบ้าง บางทีก็มีคำหยาบหลุดออกมา ซึ่งก็ดูไม่เหมาะกับความเป็นพระ
มีตัวอย่างไหม
มีการยกตัวอย่างคำเปรียบเปรยที่ท่านใช้เรียกพระรูปอื่น เช่น ลิงวอกวัฒนา หรือเทวทัตวัฒนา
แรงเหมือนกัน
การใช้คำแบบนี้ในทางพระวินัย เขาถือว่าผิด เป็นความผิดที่เรียกว่า โอมาสวาเทปาจิตตี
คือผิดเพราะพูดเสียดสี
ใช่ เป็นอาบัติปาจิตตีย์คือความผิดสถานเบา แต่ก็เป็นความผิดตามพระวินัยโดยตรงเลย ที่ไปพูดเสียดสี ดูหมิ่นเพื่อนพระด้วยกัน
ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมที่ถูกวิจารณ์
ยังมีเรื่องการพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของพระรูปอื่น ที่ถูกมองว่าการเป็นบูลลี่ เช่นไปว่าเขาหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมอง
อันนี้ก็ไม่ควรคำเลยอะ
พฤติกรรมพวกนี้ พอมันรวมกับการแสดงออกที่คนตีความว่าไม่ให้เกียรติ หรือไม่เคารพเจ้าคณะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองดูแลพระในเขตนั้น แล้วยังมีการโจมตีพระเถระรูปอื่นอีก เรื่องเหล่านี้มันก็สะสม กลายเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง การไม่เคารพลำดับชั้นปกครองในหมู่สงฆ์นี่เป็นเรื่องสำคัญ
มีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็มีคนพูดถึง คือเรื่องการเรียกชื่อ
ใช่ เรื่องนี้ก็แปลกดีคือท่านแสดงความไม่พอใจชัดเจน เวลาคนอื่นไม่เรียกชื่อเรียกตำแหน่งเต็มยศของท่าน
ซึ่งยาวมาก พระอาจารย์มหาอุเทนปัญญาปริทัศน์นาคหลวง ประโยคเก้าวิปัสสนาจารย์
การที่ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ ก็เลยถูกมองจากฝ่ายตรงข้าม หรือคนนอกบางส่วนว่า เป็นการคิดเล็กคิดน้อย
ดูไม่สมเป็นผู้ใหญ่
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่นิสัยผู้ชาย ที่ควรจะปล่อยวางเรื่องหยุมหยิมแบบนี้ไป การไปยึดติดกับยศตำแหน่งทางโลกก็ถูกมองว่าขัดกับหลักการปล่อยวางในพุทธศาสนา
ในมุมของคนที่วิจารณ์ท่าน เขาก็ชี้ว่ามันมีความย้อนแย้งในสิ่งที่ท่านสอนกับสิ่งที่ท่านทำเอง
ย้อนแย้งยังไง
คือท่านเคยสอนว่าไม่ควรติกลางทานกำนัน หมายถึงอย่าไปตำหนิประจานใครต่อหน้าคนเยอะๆ แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า แล้วทำไมท่านถึงประจานเจ้าคณะต่อหน้าทานกำนันออกสื่อซะเอง ผ่านการเทศที่เผยแพร่ออกไป
เรื่องนี้มันก็สอดคล้องกับหลักปฏิบัติในหมู่สงฆ์นะ ที่มักจะถือว่าติเตียนกันลับหลังว่ากล่าวตักเตือนต่อหน้า
อ๋อ คือถ้าจะติคนพูดกันส่วนตัว แต่ถ้าชมชมต่อหน้าได้
ใช่การกระทำที่ถูกมองว่าเป็นการประจานผู้ปกครองออกสื่อ ก็เลยโดนวิจารณ์ว่าขัดหลักนี้ ก็เลยมีเสียงตามมาว่าท่านไม่เคยจะสำนึกเลยในสิ่งที่ทำลงไป แล้วก็มีคนเสนอว่าท่านควรไปขอขมาคนที่ท่านเคยล่วงเกิน หรือทำให้เขาไม่พอใจ
แล้วประเด็นที่ขัดแย้งกันนานๆกับพระมหาวัฒนาล่ะ ท่านว่ายังไง
เรื่องนี้พระมหาอุเทนท่านก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีใครจ้างหรือรับเงินมาเพื่อโจมตีพระมหาวัฒนา
ท่านชี้แจงลำดับเหตุการณ์ในมุมของท่าน ว่าความขัดแย้งมันเริ่มจากที่ท่านรู้สึกว่าไม่ได้รับเกียรติตอนเรียกชื่อออกทีวี
แล้วท่านก็บอกว่าท่านเป็นฝ่ายถูกโจมตีก่อนไม่ใช่เพิ่งมาโจมตีหลังรู้จักอาจารย์เบียร์อย่างที่โดนกล่าวหา ทีนี้มาดูผลกระทบในปัจจุบันกันบ้างถึงแม้โทษทางการจะเป็นแค่ภาคทัณฑ์ซึ่งเบาที่สุดแต่ในทางปฏิบัติจริงๆมันก็ส่งผลให้ท่านต้องแสวงหาเสนาสนะใหม่ในคณะอื่นในวัดชนะสงครามอย่างที่ท่านพูดเองในคลิปเสียง
หมายถึงต้องย้ายกุฏิ
ใช่ต้องย้ายจากกุฏิเดิมในคณะ9ไปอยู่กุฏิในเขตคณะอื่นภายในวัดไม่ใช่ถูกไล่ออกจากวัดไปเลยเป็นแค่การลงโทษชั่วคราวให้ย้ายที่อยู่ภายในวัด
แต่ถึงอย่างนั้นสถานะของท่านในสายตาคนทั่วไปมันก็ยังดูไม่ชัดเจนอยู่ดีระหว่างคำว่าถูกขับที่ท่านพูดเองกับภาคทัณฑ์ที่เป็นเรื่องจริงจากทางวัด แล้วดูเหมือนความขัดแย้งส่วนตัวกับคู่กรณีต่างๆก็ยังคงมีอยู่ควบคู่ไปกับการลงโทษทางวินัยที่เกิดขึ้น
มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือการที่เจ้าคณะท่านออกหนังสือตักเตือนอย่างเป็นทางการมาบางฝ่ายก็มองว่านี่คือทำตามขั้นตอนแล้วเป็นการเปิดทางให้ท่านลงแบบนุ่มนวลที่สุดแล้ว
หมายถึงให้โอกาสปรับปรุงตัว
ใช่โดยไม่ต้องใช้มาตรการที่แรงกว่านี้แต่ก็เป็นไปได้ว่าตัวท่านเองอาจจะตีความหนังสือตักเตือนนี้ไปอีกทางว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือต้องการทำให้ท่านเสียชื่อเสียง
ความขัดแย้งเรื่องการสื่อสารพฤติกรรมของพระมหาอุเทนครั้งนี้มันก็จุดประเด็นให้คนหันมาคุยกันเรื่องมารยาทพื้นฐานในสังคมด้วย
ใช่ มีการหยิบยกคำสอนหรือข้อคิดเรื่องมารยาทที่ควรจะมีขึ้นมาพูดกัน อย่างเช่นไม่ควรไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของคนอื่น
ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเวลาเห็นคนอื่นคุยโทรศัพท์อยู่ก็ไม่ควรไปถามว่าคุยกับใครหรือไปอยากจะดูหน่อยซิว่าคุยเรื่องอะไรกัน
ถูกต้อง การทำแบบนั้นถือว่าก้าวล่วง ขาดมารยาทมาก พฤติกรรมที่แบบสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นเกินไป หรือที่พูดกันเล่นๆว่าสาแนเรื่องชาวบ้าน โดยไม่เกรงใจไม่มีมารยาท สังคมก็จะมองว่าคนแบบนี้ขาดการอบรมสั่งสอน
เป็นคนไร้มารยาท
ใช่ บางทีอาจจะถูกมองไปถึงขั้นว่าเป็นคนสถุนต่ำทรามที่สังคมไม่อยากยอมรับหรือไม่อยากคบด้วย การเคารพพื้นที่ส่วนตัวความเป็นส่วนตัวของคนอื่น มันเลยเป็นมารยาทพื้นฐานที่สำคัญมากในสังคม ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือพระสงฆ์
คุยให้ฟังจุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องคุยให้ฟังสำหรับการนำเสนอครั้งต่อไป